สวัสดีครับชาวราศีกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันหรือชาวราศีกันสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสัปเดือนตุลาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกันลัคนากันจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขาคนนั้นรู้สึกยังไงไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่6ดาบ แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance 9 เหรียญ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ The Fool ทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันกันบ้าง ชาวกันลัคนากันตอนนี้ดาวคู่ครองคนรักของชาวกันคือดาวพฤหัสบดีได้เดินโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะได้ตำแหน่งเป็นสิงหเกณฑ์ได้ตำแหน่งเป็นอุดมนรกันนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยทั้งหมด3ตำแหน่งคือดีมากๆปังมากๆสุดๆไปเลยนะครับดีแบบสุดๆไปเลยแถมดาวเสาร์ก็ออกไปที่ราศีภพเรือนอลิชั่วคราวแล้วนะครับโอเคช่วงเนี้ย ไปจนถึงประมาณ ก่อนคริสต์มาสอีฟ ก็คือเดือนกลางเดือนธันวาโดยประมาณตั้งแต่ตุลาจนถึงกลางเดือนธันวาจะเป็นช่วงที่ peak time ที่สุดสำหรับชาวกันและก็ลัคนากันเป็นช่วงชิมลางก่อนนะครับเพราะว่าดีตรงที่ว่าดาวเสาร์ก็ไม่เล็งรักแล้วเพราะว่าในช่วงที่จะเกิดขึ้น ในช่วงอนาคตเนี่ยดาวเสาร์จะถอยเข้ามาทับในเรือนคู่ต่อให้ดาวพฤหัสบดีจะมาเป็นตำแหน่ง ที่บอกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ดีเท่าตอนนี้นะดังนั้นเนี่ยช่วงประมาณเกือบ3เดือนเนี่ยจะดีมากๆตุลาพฤศจิกาแล้วก็ไปจนถึงวันที่23ธันวานะครับจะเป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีให้คุณแบบอนันต์นะครับกับชาวกันแล้วก็ลัคนากันแบบดีดีสุดๆปีหน้ายังดีไม่เท่าตอนนี้เพราะอะไรเพราะปีหน้าถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาในแบบนี้อีกทีหนึ่งแต่มันจะมีดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาเล็งหลักด้วยอันนี้เดี๋ยวค่อยมาตามอีกทีหนึ่งเนาะไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูไปตามสเต็ปนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าชาวกันลัคนากันนะจะทำยังไงกันต่อในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ในเมื่อมันดีขนาดนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่บอกนิดนึงว่าดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่3ของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกหนึ่งดวงนะครับถือว่าดีนะแต่ดาวพุธกุมกับอังคารดาวพุธกับอังคารเนี่ยมัน เขาเรียกกุมกันตลอดเลย ตั้งแต่ลัคนากันมาจนถึงตุลแล้วก็ตอนนี้พิจิกแล้วก็ยังกุมกันอยู่นะครับดาวประจำตัวเนี่ยเกาะกับดาวอังคารไม่หยุดไม่ปล่อยเลยนะครับเพราะว่าอะไรพุธอังคารเนี่ยเป็นดาวพระเคราะห์คู่วาจาคำพูดนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับมีปัญหามีประเด็นในเรื่องของคำพูดหรือพูดหรือติดต่อสื่อสารเจรจากันกับคู่ครองคนรักแล้วเนี่ยมันมักจะมีประเด็นและปัญหาเข้ามาในเรื่องของความขัดแย้งมีประเด็นปัญหาในเรื่องของคำพูดบางทีรักก็บอกไม่รักนะครับนะไม่รักก็บอกรักเนี่ยบางทีมันพูดแบบสับไปสับมานะพูดดูไม่เป็นไปตามนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าเรากระล่อนปิ้นป้อนนะครับแต่หมายความว่าเราเนี่ยไม่พูดแบบไม่ถนอมน้ำใจกันพูดเหน็บแนมกันนะครับแบบนั้นเป็นต้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวกันมันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายนู้นแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างคุณผมอ่านตามดวงดาวอันนี้ดวงดาวบอกแบบนี้จริงๆถ้าคุณเรียนโหราศาสตร์คุณก็จะรู้ว่าอังคารกับพุธเนี่ยเวลาโคจรอยู่ในราศีร่วมกันเนี่ยนะแล้วดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นนะครับเนาะดังนั้นพยายามพูดรักษาน้ำใจกันพูดแล้วก็พยายามคิดก่อนพูดแล้วก็พยายามไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีก่อนเนาะประมาณนี้แล้วก็เป็นในเรื่องของเพื่อนพ้องแล้วก็เพื่อนเรื่องของสังคมด้วยนะครับระมัดระวังเรื่องคำพูดนะทีนี้เราไปต่อไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีมีไพ่เดอะซันมายังมีการเริ่มต้นยังมีแสงสว่างนำพายังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแต่คุณต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นอย่างที่บอกไปเพราะอะไรเพราะดาวประจำตัวไปร่วมกับอังคารไงอังคารเนี่ยเป็นภพเรือนมรณะด้วยนะเป็นภพเรือนสหัชชะด้วยนะมันแปลว่าเราจะติดต่อสื่อสารกันแต่ก็มักจะมีปัญหาเรื่องคำพูดกันแบบนั้นเป็นต้นต้องรู้จักปล่อยวาง Six of Swords คือการปล่อยวางแล้วก็ Temperance คือการ balance สมดุลความรู้สึกการอลุ่มอล่วยกันการเห็นอกเห็นใจกันพูดอะไรกันควรที่จะต้องให้น้ำหนักกับความเป็นจริงนะครับแล้วก็ควรที่จะต้องรักษาน้ำใจกันบ้างแบบนั้นน่าจะดีที่สุดนะครับมีไพ่ The Fool เราอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะครับเนาะ แล้วอาจจะต้อง ปล่อยวางความรู้สึกของตัวเราเองด้วยได้ด้วยนะครับจริงๆแล้วไพ่บอกว่าเสียแค่คำพูดนะครับแค่นั้นเองนะแค่รักษาน้ำใจ 1 2 คือพยายามคิดก่อนพูดนะครับแล้วก็อย่าพยายามแบบคะนองกับคำพูดมากเกินไปเท่านั้นเองนอกนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันเพิ่มเติม เพราะว่าดาวตำแหน่งคู่เนาะเขาดีมากแล้วนะเพราะดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็น อะไรอีกล่ะสิงหาเกณฑ์เนาะประมาณนั้นนะแปลว่าคู่นี้ปังเด่นมากคือคู่จะได้ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ได้เป็นอยากเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นใหญ่เป็นโตนะครับหรือเรามีคู่แล้วมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จกับเราเองก็เป็นไปได้หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาปังเด่นดังมากช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เราอาจจะทำได้แค่3เดือนเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ ไพ่นะครับได้เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่4ไม้ The Tower มาต้องระมัดระวังนะครับ3ถ้วย ใบสุดท้าย7ไม้อิทธิพลใต้สำรับ2ดาบครับ คือเราอาจจะมีความรู้สึกสองจิตสองใจอยู่กับความรู้สึกแหละบางครั้งเพราะอะไรเพราะเรามีติดในเรื่องของคำพูดวาจาสิ่งต่างๆนะครับมันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงมีไพ่ The Tower มาเนี่ยแหละครับไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งไพ่ของการมีประเด็นและปัญหากันคือ Tower นะครับเนาะมันจะต่างกับไพ่เดทไพ่เดทเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะแต่ไพ่ Tower ขึ้นมาแปลว่ามีปัญหาเรื่องทะเลาะกันได้นะครับอันนี้คือความต่างแต่จบทั้งคู่นะ <laughs> บอกไว้ก่อนว่าจบทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแต่ว่าบางคนก็ไม่จบนะไม่ได้แปลว่าคุณจบทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าโอกาสจบเนี่ย 30% อีกไม่จบอีก 70 ผมว่ายังไม่จบได้ 70% ถ้าคุณปล่อยวางได้คุณอารมณ์อร่วยได้คุณพยายามหาความสุขใส่ตัวเองรักตัวเองมากๆนะครับแล้วก็พยายามสงบในเรื่องของอารมณ์คำพูดแล้วมันจะยังไปต่อได้แน่นอน อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเดินทางหรือว่าอาจจะมีแนวโน้มของการออกสังคมค่อนข้างเยอะนะครับเนาะในเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบ้างอะไรบ้างแบบนี้ก็ได้และมีการเติมเต็มระหว่างกันและกันมากขึ้นอาจจะไปออกเดทไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาสิ่งดีๆร่วมกันกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของความรักได้นะครับมีไพ่ราชินีถือเหรียญพยายามหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกที่มีต่อตัวเองให้มากขึ้นนะครับแล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งคือความรักความสัมพันธ์ของชาวกันเนี่ยดีเด่นในรอบ12ปีไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้มันเป็นจังหวะที่แบบ peak time สุดๆสำหรับชาวกันในช่วงของรอบปีนี้ ในอีก12ปีข้างหน้าอาจจะดีกว่านี้หรืออาจจะดีไม่เท่านี้ก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับอีก12ปีเนาะค่อยมาดูกันนะก็อีกนานพอสมควรนะแต่ว่าเอาตอนนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมันดีที่สุดละในช่วง3เดือนเนี่ยนะให้เอาแบบเต็มๆนะครับให้พยายามแบบ พยายามพิเคราะห์พิจารณาหนักแน่นมั่นคงแล้วพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับเปิดใจคุยกันหรือว่าอาจจะประนีประนอมรอมชอมกันให้มากขึ้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตดูมีแบบความสุขความสมหวังแบบเจิดจรัสเลยนะครับจากไพ่ใบนี้นะ The Sun นะครับแล้วก็ The Temperance คือการปล่อยวางการ balance สมดุลความรู้สึกสิ่งต่างๆให้ดีเนาะหรือว่าเราอาจจะต้องพยายามปล่อยวางตรงนั้นให้มันเป็นอิสระเหมือนไพ่ The Fool นะครับเราพยายามมี freedom ให้กับตัวเองแล้วก็คิดทำอะไรเนี่ยควรที่จะต้องแบบเหมือนกับรักษาความเป็น น้ำใจกันความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อมีความรู้สึกที่ดีมีความชัดเจนนะครับดีขึ้นมีความรู้สึกแบบโอเคขึ้นอะไรที่เราแบกรับความรู้สึกในอดีตนะครับแล้วอะไรที่มีปัญหามีประเด็นกันเนี่ยควรที่จะต้องตัดสินใจในการที่เราต้อง ปล่อยวางแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์โดยที่เรา ไม่ต้องไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ คุณเปลี่ยนแบบผลลัพธ์ใหม่นะครับคุณเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างใหม่มันก็จะได้รับผลลัพธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันนะครับ โอเคทั้งหมดนี้นะครับเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ